เอาแล้ว สัญญาณฝนชุดใหม่ เหนือ อีสาน ตะวันออกและใต้ เตรียมรับฝนตกหนักถึงหนักมาก อัปเดตเส้นทางฝน 15 วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ พายุไต้ฝุ่นดานัทกำลังมุ่งหน้าเข้าหาประเทศจีน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง แม้บางพื้นที่ฝนจะลดน้อยลงบ้าง แต่พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่ ที่คาดว่าจะทำให้หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงน้ำท่วมอีกรอบ ลักษณะดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และจะเข้าส่งผลกระทบพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พายุโซนร้อนดานัทบริเวณทิศเหนือของเกาะไต้หวัน มีแนวโน้มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งด้านทิศตะวันออกของประเทศจีน ในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ แม้พายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยและไม่ส่งผลกระทบโดยตรง แต่ก็ส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อม ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งให้บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี และตราด เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องทำให้พื้นดินฉ่ำน้ำอุ้มน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก บางพื้นที่เริ่มมีมวลน้ำสะสม ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าติดตามสถานการณ์ ระวังอันตรายและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณสปป.ลาวและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ จะมีบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้าของอีกวัน ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณสปป.ลาว แม้พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ซึ่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีฟ้า แต่ก็มีอีกหลายพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าวันนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่ยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับฝนตกหนักที่ยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆดังกล่าว โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ต้องติดตามรับมือและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หลังจากนั้นในวันที่ 9 กรกฎาคมภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลของลมมรสุมกำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน หลังจากนั้นให้ทุกท่านติดตามรับมือฝนชุดใหม่ ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอีกครั้ง ในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ได้แก่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย สปป.ลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าว ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะฝนตกหนักถึงหนักมากจะกระจายตัวเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้า หลังจากนั้นฝนจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้าของอีกวัน แม้จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีฝนตกต่อเนื่อง พื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามรับมือ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นอีกรอบ เบื้องต้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคกลางจะมีฝนลดลงคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14 ถึง 19 กรกฎาคมภาพรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนลดน้อยลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไป ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้การกระจายตัวของฝนภาพรวมจะลดน้อยลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไป ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 เอาไว้ว่า ในช่วงต้นและกลางเดือน การกระจายตัวและปริมาณฝนยังคงมีน้อย โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ และอาจก่อให้เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงในบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซาก นอกเขตชลประทาน เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมยังคงมีกำลังอ่อน หลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังของเดือน ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นและต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศ ทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดว่าในเดือนกรกฎาคม ปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงถึงมากกว่าค่าปกติเล็กน้อยประมาณ5%ยกเว้นบริเวณภาคเหนือที่ปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ10%และภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ5%ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงสูงกว่าค่าปกติ ข้อควรระวังในเดือนกรกฎาคมมักจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือด้านตะวันตกและจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งอาจส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น นั่นจะทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารสภาพอากาศและติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะ